สวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา หารายได้เสริมจากแอปพลิเคชันทาง Android นะฮะ วันนี้ขอแนะนำเป็นแอป
อ่ะของพี่แอร์ก่อนไหม
Big Time นะครับนี่ตัวนี้เลย
เอาไปหามา
นี่เห็นไหมครับสีเหลืองๆนี่สามารถ
หาแล้วก็เอาไว้ให้
โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ
พ่ออยากบ้าน
เข้าไปเลยโหลดมาแล้วก็เข้าไปเลยครับ สมัครแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่ามันหารายได้ยังไง มันทำยังไงนะฮะ สักครู่นะครับ
โอ้ย ที่จริง
แอปนี้จะเป็นการเก็บแต้มนะครับ เก็บแต้มจากเหรียญตรงนี้ แล้วจะจะมีโฆษณาหรือว่ามีภารกิจรายวันให้เรารับ รับอยู่สม่ำเสมอนะครับ สักครู่นะครับผม
สวยมากเลยอ่ะ
เขียนในหน้านี้จะเป็นของโบนัสประจำวันที่มีทุกวันเราก็เลือกนะครับ นี่ก็จะมีจรวดแล้วก็มีเหรียญมีอะไรนะครับใน ในเกมนี้ ก็จะเพิ่มค่าต่างๆเพิ่มเหรียญเพิ่มเวลาเพิ่มความเร็วเพิ่มหลายๆอย่างครับนี่ครับแต้มของเราที่สำคัญ ที่ใช้แลกตรงนี้ฮะอันแรก ตอนนี้ผมมีศูนย์นะฮะ เพราะว่าอยู่ในธนาคารประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ นี่เราเก็บธนาคารได้นะครับเราสะสมแต้มไปเรื่อยๆจากการเล่นเกมนะฮะ นี่ทุกคนสามารถเล่นเกม นี่เป็นตัวของเกมนะครับเกมของนางแอปพลิเคชัน Big Time นะครับมีหลากหลายเกมเลยเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวผมมาแนะนำให้ดูแต่เดี๋ยวเรามาดูหลักการที่มันใช้แลกเงินกันนะครับว่ามันต้องทำยังไง ส่วนนี้นะครับ ขั้นต่ำสิบเหรียญนะครับใช้แลกสิบเหรียญเลยนะครับขั้นต่ำซึ่งผมถือว่าสูงมากๆนะสิบเหรียญถ้าใครอดทนเล่นได้ นะครับคำว่า balance ผมแลกมาแล้วเพิ่งผมเพิ่งแลกสองเหรียญเองนะฮะเพิ่งแลกได้สองเหรียญเองแลกเข้า PayPal เช่นเดิมนะครับนี่ขั้นต่ำสิบเหรียญเห็นไหมฮะ เหรียญนี้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นแลกได้ ศูนย์จุดสิบ ศูนย์จุดสิบ นะครับตรงนี้ ศูนย์จุดสิบ เดี๋ยวผมจะลองถอนมาให้ทุกคนดูนะครับ ถอนอันนี้เป็นเหรียญที่ผมเล่นเกม เล่นเกมเก็บออกมานะครับ นี่วินดอวิดดอนะครับนี่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเหรียญ ใช้อันนี้นะครับ แลกออกมา เดี๋ยวขออภัยครับไม่ได้เข้านานอ่าโอเคนี่นะครับนี่ ปุ่มแรกนะครับปุ่มแรกกดแรกเนี่ย ได้ ศูนย์จุดสิบ นะครับ ศูนย์จุดสิบ สิบ ครั้งก็คือ หนึ่งแสน หนึ่งแสน แต้มตรงนี้ จะเท่ากับหนึ่งเหรียญ หนึ่งแสน แต้มเท่ากับหนึ่งเหรียญนะฮะ ต้องได้ทั้งหมด สิบ เหรียญนะครับ สิบ เหรียญตรงเนี้ยถึงจะนำมาแลกเข้า PayPal ได้ เกมนี้แลกได้จริงๆนะครับของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Big Time เล่นเกมแรกแล้วก็จะมีปัจจัยอื่นๆอีก และที่สำคัญคือการใส่โค้ดนะครับ อันนี้เกมนี้ต้องใส่โค้ดใส่ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีโค้ดหรือใครยังไม่มีเพื่อนใส่โค้ดของผมได้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ตัวนี้เป็นโค้ดของผมนะครับทุกคน
นี่แล้วคนละสี
นี่เลย ถ้าใครแวะมาเห็นคลิปนี้แล้วก็สงสารผมก็ใส่โค้ดผมได้ขอบคุณมากนะครับ แอป Big Time เล่นเกมแลกเงิน เล่นเกมแลกแลกเงินเข้า PayPal นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโบนัสในแต่ละวันที่เขาจะสุ่มให้มา ตรงนี้เป็นสล็อต ด้านนี้เป็นเกม เกมเขาสนุกนะฮะ เล่นเพลินๆได้ เกมเขาสนุก จะมีรูปถ้วยที่ก็เป็นอันดับในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเกม ตรงนี้เป็นเกม โซเชียล แล้วก็ player
อืม
player ตัวนี้เปลี่ยนตัวได้อะไรเงี้ยนะครับ ตามเลเวลหรือตาม
แต่อันนี้เล็กกว่า
ตามเลเวลก็จะมีค่าต่างๆที่แตกต่างกันไปนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันที่เป็นเกมในเครือเขานะฮะ แล้วเราก็จะได้แต้มตามนี้นะครับ เล่นสักพักหนึ่งนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียด ก็เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยของของทางเกมเขานะครับ ที่ทำให้เราสะสมแต้มได้ไวขึ้น แต่ถ้าจะให้ไวจริงๆ เชิญเพื่อนครับ อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะ เชิญเพื่อนแล้วจะได้แน่นอน ส่วนตัวผมยังไม่ยังไม่สามารถแลกได้นะครับ เกมนี้เพิ่งได้ประมาณนี้นะครับ สองเหรียญ <laughs> โอเคนะฮะ Big Time เดี๋ยวผมเข้าไปหน้าแอปของ Android ให้ดูนะครับ จะตามนี้นะทุกคน ไปโหลดมาเล่นกันนะครับ ติดเครื่องฟรีๆ ไม่เสียเงินนะครับ แอปฟรี แค่เรามีเวลาเรามีเพื่อนก็เชิญเพื่อนมาเล่นนะครับ เชิญเพื่อนมาเล่นกัน นี่เลยหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นรูปเหรียญอย่างนี้ ก็โหลดมาเล่นกันได้ฟรีๆ แล้วก็ใส่รหัสเชิญเพื่อนก็จะได้แต้ม ได้คะแนนเป็นเหรียญเหมือนกันนะฮะนี่ครับ อ่า ก็จะได้ ศูนย์จุดสิบ เหรียญเหมือนกันนะครับ ต่อการเชิญเพื่อนหนึ่งครั้งนะครับ นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าการได้เงินของเขาประมาณ สิบ เหรียญ ใช้ความพยายามแล้วใช้ความอดทนพอสมควร แต่เกมเขาสนุก อ่ะสำหรับใครที่มีเวลาว่างก็ลองโหลดมาเล่นกันนะครับ แล้วถ้าถ้าใครยังไม่มีรหัสเชิญเพื่อน
เฮ้ยทำไมเราได้เยอะจัง
สามารถกดของผมได้เลย ผมไม่ห่วงนะทุกคน ผมไม่ห่วงนะฮะ
ดูแล้ว
<laughs> อ่า รหัสนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเหมือนกันวะ
โอเค
แล้วทำไมเราหาได้เยอะจัง
รหัสนี้เลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เราตาม
กับแอป Big Time นะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาลงคลิปต่อไปให้ชมนะครับ สวัสดีครับผม